สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับช่วงส่องคอมเมนต์วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันนะครับ ซึ่งโซเชียลมีเดียนะครับได้เกิดกระแสความฮือฮาอีกครั้ง เมื่อมีการนำงานศิลปะและเครื่องแต่งกายในชุดหนุมานจากแต่ละประเทศมาเปรียบเทียบกัน โดยเน้นที่มีความมีเอกลักษณ์และความสวยงามของแต่ละชุดหนุมาน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างในแต่ละวัฒนธรรม เริ่มจากที่อินเดีย หนุมานที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นของตัวเอง โดยลักษณะเป็นมนุษย์ครึ่งลิง ที่มีความเท่และแสดงถึงความแข็งแกร่งตามตำนาน ในขณะที่ประเทศไทยของเรา หนุมานตัวสีขาวที่มีความสง่างามและความละเอียดในการออกแบบชุดที่มักจะมีลักษณะเฉพาะตัว ส่วนทางด้านอินโดนีเซียนะครับ แม้ว่าหนุมานจะเป็นสีขาวเหมือนกับของไทย แต่การออกแบบชุดและรูปร่างกลับแตกต่างออกไป โดยให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันจากประเทศไทยไปมาก และสุดท้ายประเทศกัมพูชา หนุมานที่ออกแบบมาในรูปแบบที่ต้องบอกว่าคล้ายกับของไทยนิดหน่อยนะฮะ แต่ก็ดูเงอะงะงอนแง่น ลืมความสมจริงหรือความสวยงามไปได้เลย การออกแบบชุดดูไม่ค่อยมีความเรียบร้อย และยังดูขาดความประณีต แม้ว่าเราจะไม่อยากเปรียบเทียบกับของไทยมากนักหรอกนะ แต่การที่ดูหนุมานของกัมพูชาก็ทำให้หลายคนเนี่ยอดหัวเราะไม่ได้จริงๆ <laughs> เอาละครับ เราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันดูนะครับ หลังเห็นหนุมานทั้ง 4 รูปแบบแล้วนั้น จะคิดเห็นเช่นไรกันบ้าง ไปลองฟังกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกกันนะครับ เขมรเนี่ยต้องด่าพ้นๆเพราะดันส่งนักวิชาการ นักประวัติศาสตร์ กลุ่มศิลปิน หรือแม้แต่พระสงฆ์ไปเป็นปุ๋ยหมด งานพวกนี้เนี่ยเลยต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ กับคนที่ไม่มีวิชาติดตัวเลย ปรมปรมปรมคอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ คนเขมรเนี่ยไม่หยิ่งยโสและหลอกลวง ทำไมประเทศไทยถึงยังคงมีทัศนคติต่อคนเขมรในแง่ลบอยู่เรื่อย ไม่เคยโกหกเลยแหมซื่อสัตย์บริสุทธิ์ผุดผ่องหย่องใยหือคอมเมนต์ถัดไปกันนะครับผม นี่ไม่ใช่แค่การแกะสลักที่ทำขึ้นเพื่อความสวยงาม แต่มันคือการสะท้อนถึงอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ ที่เคยปกครองดินแดนอันกว้างใหญ่ เป็นหลักฐานที่บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรขอมที่สั่งสมอำนาจมาหลายยุคหลายสมัย นักวิชาการทั่วโลกต่างตั้งใจศึกษาลงลึกในความหมายซ่อนเร้นของมัน และคำที่พวกเขาตีความได้คือ ขอมแท้ อาณาจักรขอมคือผู้พิชิต7อาณาจักร พระนามแห่งพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ของเรา พระมหากษัตริย์แห่งเต็งวัน พระมหากษัตริย์แห่งคนขอทานและมนุษย์ผู้แรกเริ่ม ขอมแห่งทะเลหญ้ากว้างใหญ่ ผู้ดำรงโซ่ตรวนที่ขัดขวางอิสรภาพ และบรรดาผู้เลี้ยงดูมังกรแห่งพลังมหาศาล อีหยังของมันวะเนี่ย นี่มัน Game of Thrones คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ มันจะมีอีตัวหนึ่งที่ไม่เข้ากับพวก และไม่รู้รากเหง้าความเป็นมาของตัวเองเลย คอมเมนต์ถัดไปกันนะครับ พวกเขามักอ้างว่ามันเป็นงานศิลป์ของเขมรอย่างแท้จริง แต่งานฝีมือกลับดูเหมือนของเล่น หรือกิจกรรมที่เหมาะสำหรับเด็กอนุบาลมากกว่านักออกแบบผู้ใหญ่ คอมเมนต์ถัดไปกันนะครับผม ไม่ได้อยากว่าเขาหรอกนะ แต่หนุมานของเขมรหน้าตาดันไปคล้ายหมาล็อตไวเลอร์ซะงั้น เทียบกับหมากระสงสารหมา ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับ หากมีชาติหนึ่งที่กล่าวหาว่าถูกอีกชาติหนึ่งดูถูก ตามหลักธรรมในพุทธศาสนา เราจำเป็นต้องพิจารณาตัวเอง เพื่อหาสาเหตุและผลลัพธ์ของสิ่งที่เกิดขึ้น ทำไมถูกดูถูก ทำไมคนของอีกชาติหนึ่งจึงแสดงออกด้วยความเกลียดชัง คำตอบนั้นอยู่ในหลักเหตุและผล เหมือนกระจกสะท้อนภาพกลับมา เพราะคนในชาติแรกถูกปลูกฝังในระบบการศึกษาให้เกียรติ และมีความเป็นปรปักษ์ต่ออีกชาติหนึ่ง ความเกลียดชังและภาพลักษณ์ในแง่ลบจึงสะท้อนกลับมาเช่นเดียวกัน ในช่วงแรกอีกชาติหนึ่งอาจไม่ทราบว่าตนเองเนี่ยถูกเกลียด แต่เมื่อสื่อสังคมออนไลน์แพร่หลาย ความคิดและทัศนคติที่เป็นปรปักษ์นั้นกลับแสดงออกมาอย่างชัดเจน สิ่งนี้ทำให้ชาติที่สองซึ่งเมื่อศตวรรษก่อน เคยมีทัศนคติที่ดี ไม่เคยมีความไม่เป็นมิตรต่อชาติแรก แต่เมื่อถูกโจมตีด้วยคำพูดและการกระทำที่ไม่เหมาะสม ก็เกิดการตอบโต้ด้วยความเกลียดชัง และการดูถูกในลักษณะเดียวกัน ดังนั้นเราควรโทษใครสำหรับผลตอบสนองเช่นนี้ คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม มีประเทศหนึ่งที่ทำให้หนุมานเนี่ยดูเหมือนเป็นคอพอก คอมเมนต์ต่อไปกัน หนุมานหรือสลาแมนเดอร์กันแน่เนี่ย คอมเมนต์ถัดมาครับ หนุมานเหมือนกันแต่ต่างกันตรงจินตนาการและฝีมือทางศิลปะจริงๆ หนุมานของไทยงดงามมาก ส่วนของเขมรเนี่ยดูเหมือนก๊อปเกรดซีแบบรีบๆ ไม่มีความปราณีตเลย คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม อันขวาคืออะไรไม่แน่ใจ แต่ทำไมปากถึงได้อุบาทขนาดนั้นล่ะ <laughs> คอมเมนต์ต่อไปกันครับ เขมรกล่าวอ้างว่าทุกประเทศได้รับวัฒนธรรมจากเขมรทั้งที่ประชากรเขมรเนี่ยไปโรงเรียนวันละ2 ชั่วโมงเลยกลายเป็นคนฉลาดที่สุดในโลก ก็อาจเป็นไปได้เนาะเฮ้ยคือเรียนมากก็แปลว่ามึงโง่ไงเรียนน้อยแปลว่าพวกกูฉลาด <laughs> อันนี้แนวคิดเขมร 1,000,000% คอมเมนต์ถัดไปกันนะครับ ตัวสุดท้ายดูเหนื่อยๆนะ คอมเมนต์ถัดมากันครับน่าสงสารหนุมานชาวอินโดนีเซียตัวผอมเพราะอาหารไม่พอ คอมเมนต์ถัดไปกันนะครับบางทีเขมรก็ควรเริ่มเรียนรู้เรื่องสั่งของออนไลน์จากผู้ผลิตซะบ้างนะจะได้ไม่ลำบากแบบนี้ อย่าไปสอนมันดิเดี๋ยวมันก็ไปซื้อมาแล้วของไทยแล้วก็อ้างเป็นของตัวเอง <laughs> คอมเมนต์ถัดมาไปลองฟังกันดูครับ ชาวเขมรยังไม่รู้จักการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้ตัวเองหรือเปล่าหรือว่าคิดว่ามันแค่แกะสลักหินแล้วจบ คอมเมนต์ต่อไปกันครับผมเขมรต้องรู้ว่าการแกะกำแพงไม่ใช่ทุกอย่างนะ คอมเมนต์ต่อไปกันครับบางครั้งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไมคนเขมรถึงไม่เข้าใจเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์เลยทั้งที่เราเนี่ยก็สามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ของโลกได้อยู่แล้วการเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นมันเป็นเรื่องง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงยังคงไม่เข้าใจกันนะ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ เขมรอาจจะคิดว่าการแกะสลักหินของพวกเขาคือสุดยอดของศิลปะแต่ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปเร็วขนาดนี้ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการออกแบบเสื้อผ้าก็มีส่วนสำคัญ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันครับ เขมรอาจจะภูมิใจในตัวเองที่มีประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ แต่ลูกหลานในปัจจุบันไม่สามารถสร้างสรรค์ผลงานให้ออกมาอลังการเหมือนแต่ก่อน และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผมไปลองฟังกันเลยครับ มัวแต่โฟกัสกับอดีตจนลืมสร้างสิ่งใหม่ในปัจจุบัน ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับคอมเมนต์เหล่านี้นะเรียกได้ว่า <laughs> ก็ส่วนใหญ่ก็ทั้งเข้ามาเตือนทั้งเข้ามาล้อเลียนแล้วก็เข้ามาขำขัน <laughs> ก็แบบว่า มันทั้ง3ของประเทศอินเดียไทยแล้วก็อินโดนีเซียเนี่ย พูดตามตรงเนี่ยมันมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองแล้วก็งดงามเนาะ ดูแล้วก็เอ้ย มันดูน่ามองอ่ะแต่ของเขมรเนี่ยทำไมมันออกมาแล้วมันดูแบบเงอะงะ <laughs> มันดูแบบ มันฮาดูหน้าแม่งดิโคตรเบ๋อเลย <laughs> คือก็พยายามเลียนแบบไทยแล้วล่ะโอ้โหดูดิชุดการออกแบบโครงสร้างเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบ มาทางไทยแล้วใช่ปะล่ะก็ไม่รู้ว่าสมัยก่อนเขาเอามาตั้งแต่สอนสมัยก่อนหรือยังไงนะเพราะมันเคยเกิด การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ใช่ไหมล่ะแล้วก็ ทางฝั่งไทยก็ได้ส่ง ตัวแทนครูอะไรไปช่วยสอนหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม ก็อาจจะได้เรียนรู้แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปแกะสลักไปทำยังไงไปตัดชุดยังไงให้มัน <laughs> ดูเงอะงะดูง่องแง่งงุงหงิงแบบนี้นะก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> จะเรียกอุบาทก็ไม่ได้ดิสงสารคำว่าอุบาท <laughs> มันหนักกว่าอุบาท หน้าแบบ เหมือนเหวอ เหงาก็เหงาอะเนอะน่าสงสารอะ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยหรืออยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปนั้นก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ